สวัสดีค่ะ วันนี้เรียนวิชานาฏศิลป์กับคุณครู Noona Suttida อีกแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนกัน ครูขอถามคำถามสักข้อนะคะ นักเรียนคิดว่าการแสดงในภาพนั้นเป็นการแสดงของท้องถิ่นใด มีเอกลักษณ์ในการแสดงอย่างไร และคำตอบก็คือ การแสดงโนรานั่นเองค่ะ เป็นการแสดงท้องถิ่นของภาคใต้ มีลักษณะเด่นก็คือ ผู้แสดงแต่งกายโดยเครื่องแต่งกายแบบเฉพาะ สวมเล็บ และสวมเครื่องประดับศีรษะที่เรียกว่าเซิร์ด ใช้ท่ารำที่มีเอกลักษณ์ลักษณะเฉพาะตัว ดีใจกับคนที่ตอบถูกด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันเรื่องนาฏศิลป์ไทยกับวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น มันคืออะไรนะหรอ นักเรียนอาจจะรู้กันมาบ้างแล้วนะคะ ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีหลายท้องถิ่นเลย ซึ่งวัฒนธรรมประเพณีของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการแสดงนาฏศิลป์ท้องถิ่นขึ้นมา ซึ่งการแสดงนาฏศิลป์ของแต่ละท้องถิ่นนั้น มักมีความงดงามและมีลีลาการร่ายรำที่แตกต่างกันออกไป ตามวัฒนธรรม ประเพณี ความเชื่อ และวิถีชีวิตของคนในแต่ละท้องถิ่นนั่นเองค่ะ เรามาดูลักษณะการแสดงพื้นบ้านของท้องถิ่นต่างๆกันนะคะ เริ่มจากภาคเหนือก่อนเลย ภาคเหนือเนี่ยจะเน้นดนตรีและท่ารำที่ช้า นุ่มนวล อ่อนช้อย สวยงาม สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนภาคเหนือ เช่น ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเงี้ยว เป็นต้นค่ะ ต่อไปภาคอีสานนะคะ ภาคอีสานเนี่ยจะเน้นดนตรีและท่ารำที่สนุกสนาน สะท้อนให้เห็นถึงการดำรงชีวิตที่เรียบง่าย และยึดถือประเพณีความเชื่อต่างๆ ของคนภาคอีสาน เช่น เซิ้งสวิง ฟ้อนผู้ไทย เซิ้งแหย่ไข่มดแดง เป็นต้น เรามาที่ภาคกลางกันบ้างนะคะ ภาคกลางเนี่ยจะเน้นดนตรีและท่ารำที่สนุกสนาน คลึกครื้น สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่สนุกสนานรื่นเริง และมีชีวิตชีวาของคนในท้องถิ่นภาคกลาง เช่น รำเถิดเทิง เต้นกำรำเคียว ระบำชาวนา เป็นต้นค่ะ และสุดท้ายภาคใต้นะคะ เน้นดนตรีและท่ารำที่รวดเร็วและสนุกสนานเช่นกัน สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมความเป็นอยู่ประเพณีของคนภาคใต้อย่างชัดเจน เช่น ระบำรองแงง ระบำร่อนแร่ ระบำตารีกีปัส เป็นต้นค่ะ ต่อไปเรามาดูปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการแสดงพื้นบ้านกันบ้างนะคะ ปัจจัยสำคัญที่ทำให้การแสดงพื้นบ้านของแต่ละท้องถิ่นเนี่ยแตกต่างกันออกไป มีทั้งหมด 5 ประการได้แก่ 1. สภาพทางภูมิศาสตร์ เนื่องจากสภาพทางภูมิศาสตร์ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมักจะแตกต่างกัน การแสดงพื้นบ้านจึงสอดคล้องกับสภาพทางภูมิศาสตร์ของท้องถิ่นนั้นๆ เช่น ท้องถิ่นภาคกลาง มีแม่น้ำลำคลองมาก และใช้การคมนาคมทางน้ำเป็นส่วนใหญ่ จึงมีการละเล่นเพลงเรือเกิดขึ้นเป็นต้น ข้อที่ 2 นะคะ ศาสนา ประชาชนในแต่ละท้องถิ่นของไทยสามารถเลือกนับถือศาสนาได้อย่างอิสระ การแสดงที่นำมาร่วมในพิธีกรรมต่างๆ ทางศาสนา จึงแตกต่างกันตามลักษณะพิธีการและความเชื่อด้วยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ประเพณี ในแต่ละท้องถิ่นมีประเพณีที่ผู้คนในท้องถิ่นนั้นยึดถือปฏิบัติกันอยู่ ซึ่งอาจจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันบ้าง และแตกต่างกันบ้างในบางประเพณี การแสดงพื้นบ้านจึงมีลักษณะสอดคล้องกันตามประเพณีในท้องถิ่นนั้นๆ ข้อต่อไปก็คือความเชื่อนั่นเองค่ะ ในแต่ละท้องถิ่นนะคะก็มีความเชื่อที่ไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่น ซึ่งความเชื่อจะส่งผลต่อการสร้างสรรค์การแสดงพื้นบ้านของท้องถิ่นนั้น เช่น การละเล่นของชาวเขา ส่วนมากจะเป็นการแสดงเพื่อบูชาเทพเจ้าเป็นต้น และปัจจัยข้อสุดท้ายได้แก่ ค่านิยม จากสภาพทางภูมิศาสตร์ ประเพณี ศาสนา และความเชื่อของแต่ละภูมิภาคแล้วทำให้เกิดเป็นค่านิยมต่างๆ การแสดงพื้นบ้านจึงมีความสัมพันธ์กับค่านิยมของท้องถิ่นนั้นๆ ด้วยค่ะ เรามาสรุปความรู้วันนี้กันดีกว่าค่ะ วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนั้นเกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์อย่างไร สรุปง่ายๆก็คือ วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการแสดงนาฏศิลป์ท้องถิ่นต่างๆ และการแสดงนาฏศิลป์ของแต่ละท้องถิ่นนั้น มักมีความงดงามและมีลีลาการร่ายรำที่แตกต่างกันออกไปด้วย การแสดงท้องถิ่นนั้นมีลักษณะเด่นที่แตกต่างและคล้ายคลึงกันตามนี้เลยค่ะ นักเรียนลองอ่านและเปรียบเทียบกันดูนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการแสดงพื้นบ้าน มีทั้งหมด 5 ปัจจัย ตามนี้เลย ลองทบทวนกันดูนะคะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้เลยค่ะ สัปดาห์ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเตรียมตัวดูการแสดงทั้ง 4 ภาค แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการวิเคราะห์หาข้อแตกต่าง แล้วก็หาจุดเด่นของการแสดงแต่ละภูมิภาคด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ สวัสดี